โอ้ย หน้าตาแม่ เป็นตาแซ่บคัก หอมคักพี่น้องเอ้ย อาหารป่าจานเด็ด โดยกุ๊กอ้อม บินตรงมาจากร้อยเอ็ด บ้านสวน บินตรงจากขอนแก่นมาฮอดบ้านสวนจ่าส่งเลยพี่น้อง เบิ่งหน้าตา โอ้โห เหลืองอร่าม น่ากิน ผักมีหยังแน่ผัก
กะเพรา
กะเพรา
กระชาย พริกไทย
พริกไทย โอ้ย แซ่บ ให้ตัวบ่ให้เลย สั่งหยังก็บ่ได้ ต้องสั่งขี้มูกโลด ยอด ขั้นตอนใส่กะเพรานี่ใส่สุดท้ายบ่ครับ
แม่นครับ ใส่แล้วเอาขึ้นเลย
บ่มีซิมเลย
บ่มีซิม รุ่นนี้บ่มีซิม รุ่นนี้แซ่บเลย
แซ่บไปหาหมอ